อ่ะพูดถึงคู่เราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างแนะนำตัวแต่ละคนชื่ออะไร
ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ผมจิมมี่จิรเมธนะครับผมรับบทเป็นโฟมและต้าครับ
ครับสวัสดีครับผม CampKunatip การจันทร์นะครับรับบทเป็นคริสครับ
อืม character ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของผมนะครับผมโฟมก็ character ของเขาก็จะมีความเท่มีความมาดนะครับผมเพราะว่าก็เป็นดารานักแสดงในเรื่องนะครับผมทีนี้เขาก็มีปมในอดีตครับทำให้เขาเลยต้องย้อนเวลากลับไป ก็เลยตอนนั้นกลายเป็นชื่อต้าครับผมส่วนต้าเนี่ยจะมีความเป็นใสๆนะครับผมแต่ว่าในใจเขาก็มีปมบางอย่างอยู่นะครับผมทำให้เขาต้องมาเจอกับคริสแล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผม
อ่าเราบ้างครับ
ครับของผมก็จะเป็นคนแบบนิ่งๆพูดน้อยจริงใจจริงจังกับเรื่องครับเวลารักใครก็จะรักยากแต่ถ้าเวลารักใครมากก็จะรักมากครับ
อืมอันนี้
แต่ก็แต่ก็จะมีปมในอดีตเหมือนกันครับ
ใครเป็นพระเอกใครเป็นนางเอก
เอาผมเป็นพระเอกครับ
พอรู้ว่าต้องมาเล่นคู่กันมันต้องคุยกันเยอะมากขึ้นไหมหรือต้องปรับจูนยังไงบ้าง
ก็
ก็
ค่อนข้างเยอะเลยครับผมเพราะว่าจริงๆส่วนตัวเราสองคนก็เป็นคนที่แบบขี้เขินทั้งคู่อะเนาะอืม
ตอนนี้ยังเขินอยู่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็เขินอยู่
<laughs> เรามีการวิธีการแก้เขินกันยังไงครับเวลาแบบว่าร่วมงานเราเข้าซีนหรือจะเข้าซีนด้วยกันอย่างเงี้ยหรือแบบตอนที่จะเข้าเวิร์กช็อปกันอย่างเงี้ยแก้เขินกันยังไง
ก็จะมานั่งคุยกันก่อนครับแบบปรับทัศนคติกันก่อนรอบหนึ่งก่อนที่จะเข้าบทกันรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืมระหว่างสองคนนี้ใครเข้าถึงยากมากกว่ากันเวลาถ้าต้องปรับกัน
ก็จริงๆตอนนี้ก็ไม่มีใครเข้าถึงยากหรอกเพราะว่าเราก็ผ่านการเวิร์กช็อปแล้วก็การ train มานะครับทำให้ตอนนี้เราสองคนก็ค่อนข้างพร้อมครับแล้วก็เคมีก็เข้ากันดีครับผม
อย่างพอเวิร์กช็อปแล้วมันจะต้องหนักใจตรงไหนมากที่สุด
อืม น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวแล้วก็การพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าส่วนตัวเออตัวผมเองก็ยังเรียนอยู่ด้วยครับแล้วก็ต้องมาเวิร์กช็อปก็ต้องมีการแบ่งเวลาแล้วก็ทำการบ้านมาครับผม
ก็ของผมก็มีการพัฒนาตัวเองครับไม่ว่าจะเล่นฟิตเนสหรือออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วก็เวลากลับไปที่บ้านผมก็จะอ่านบททุกวัน
ด้วย
ก่อนที่จะมาเข้าฉากครับ
ด้วยการที่ร่วมงานครั้งแรกจะต้องแบบว่าทำการปรับจูนกันยังไงบ้างคะในการเวลาเวลาแบบอยู่นอกฉากเงี้ยเออ
ต้องคุยกันมากขึ้นไหม
ใช่ครับก็เรามีการคุยกันนอกเวลามากขึ้นนะผมเพื่อที่จะปรับในส่วนของบทแล้วก็เคมีของเราให้เข้ากันนะผมไม่ว่าจะเป็นเออเรื่องส่วนตัวหรือว่าปัญหาต่างๆเราก็จะปรึกษากันค่อนข้างบ่อยนะครับผมเพื่อให้เรามีความสนิทสนมกันมากขึ้นจนมาถึงวันนี้ได้ครับ
ครับ
อืม
ส่วนมากก็จะโทรคุยไม่ก็ ไลน์คุยกันครับ
ระหว่างฉาก NC กับฉากบู๊หนักใจอันไหนมากกว่ากัน
อืม ส่วนตัวผมว่าเออ NC ครับผม
หนักใจตรงไหน
ก็เป็นการเล่น NC ครั้งแรกของผมเลยครับผมที่เล่นกันจริงจังกับพี่แคมป์เนาะอืมก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็เวิร์กช็อปกันมาครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ก็ยากพอสมควรนะผมเพราะว่าต้องใช้ความเคยชินครับผม
ด้วยความเป็นครั้งแรกของทั้งคู่มัน มีการมาทำใจไม่ว่าจะต้องมันหลาย take อย่างเงี้ยค่ะ
เออหรือมันต้องทำให้ผ่อนคลายกันยังไง
เออ
อืม ส่วนมากเราก็จะแบบทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก่อนที่จะเข้าแต่ละฉากหรือว่า take เราก็จะมีการเอ่อบีฟกันเองหรือว่าจะมีทางของเอ่อทีมงานมาบีฟให้กับเราเราก็ต้อง ทำทำใจแล้วก็ทำสมาธิค่อนข้างมากพอสมควรก่อนที่จะเริ่มถ่ายครับ
อ่ะอย่างตอนเวิร์กช็อปมีคุยกันมาว่าถ้าต้องเล่นฉาก NC มันจะต้องยังไงบ้างเปิดใจหรือว่าต้องจินตนาการอะไรยังไงบ้าง
ครับของผมมาผมแบบจะดูตัวอย่างก่อนแบบดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยแบบมานั่งปรับคุยกันว่าแบบเอออย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างเวลาเข้าฉาก NC แต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องแบบว่ามองหน้ามองตากันเพื่อที่จะให้แบบว่ามันเข้าถึง mood เข้าถึงอารมณ์กันได้เออ
เขินไหมถ้าต้องเออจ้องหน้ากันอ่ะ
ก็เขินนะผมจริง
ก็
อืม
แรกๆก็เขินนะครับแต่พอแบบเรื่อยๆไปก็อาจจะเขินเขินน้อยลง
อืม
ครับ
อย่างพระเอกเวลาเรามองหน้าเขาเราเขินเขาเราแบบเขินส่วนไหนในบนใบหน้าเขา
ๆลองมองลองมอง
อ้าวสั่งขึ้นมาซะงั้นกูงงเขินยังไง
เขินทุกส่วน <laughs> เขินทุกส่วน
เขินทุกตรงเลยเหรอ
เออ อันนี้พอเขินทุกตรงนี้มันต้องมองแบบมองหางคิ้ว
อ่า
มองปลายจมูกหรือว่ามองติ่งหู
ก็ ถ้า ถ้าเวลาแบบเข้าฉากเนี้ยผมจะมองแบบ อาจจะมองแบบรวมๆหรือว่าแบบอาจจะหลบสายตานิดนึงแต่ว่าแบบไม่ให้กล้องเห็นอะไรเงี้ยครับ
แต่สายตาหลอกกันไม่ได้นะคะ
อื
เออ
ม
ไม่หลอกแน่นอนครับ
อ่ะแล้วเราอ่ะเราเขิน
แล้วเราเขินอะไรเนี่ย
ของผมก็ถ้าเฉพาะเจาะจงน่าจะเป็นเอ่อ อืมดวงตาครับผมใช่เพราะว่าแน่นอนทุกคนรู้ว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจนะครับ
อืมว่าแล้วเลยตอนนี้เตรียมไปแล้ว
จริงๆจริงๆมุกกลับบอกไหมว่า NC มันต้องจูบจริงหรือว่าแค่แค่มุมกล้อง
ก็ NC ของเราก็มีทั้งสองแบบเลยครับผมทั้งจูบจริงแล้วก็ใช้ในเรื่องของมุมกล้องด้วยเพราะเราพยายามที่จะ adapt ให้มันเข้ากับยุคสมัยครับผมแล้วก็บาง take เราก็ต้องการความ real จากความรู้สึกข้างในของเราครับ
ส่วนตัวแล้วเราคู่เราอยากต้องการความเรียวมากน้อยขนาดไหนเพื่อให้แบบว่าแฟนคลับได้อินอย่างเงี้ย
อืมจริงๆเราก็ชอบความธรรมชาตินะครับผมใช่ครับ
แต่ถ้าพูดถึงความ real ในสมัยนี้มันก็คือ real ยิ่งกว่าทะลุจอตรงนี้เรามีความกังวลตรงจุดนั้นไหม
ก็ไม่ไม่นะครับผมส่วนตัวผมไม่กังวลเลยครับ
ผมว่าเรียวแน่นอนครับรอติดตามชมครับ
อ่ะไหนเมื่อกี้การันตีว่า real แน่นอนมัน real แค่ไหน ช่วยขยายความนี้พี่หน่อยพี่พาดผมไม่ถูก
อืมก็
เราพูดเอาให้พระเอกก่อนพระเอกเมื่อกี้พูดมามัน
อ่ะ
real แค่ไหน real แน่นอน
ผม ก็อาจจะ มันจะ spoil ไปไหมอ่ะ
ไม่พี่อยากฟังตอนที่เราเวิร์กช็อปมัน real แค่ไหนที่ต้อง
ก็ซ้อมมันจะแบบ เขาก็จะบอกว่าให้แบบชนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเราเขินไหมถ้าเขาก็ต้อง real ขนาด
ใช่ครับก็เรียกว่าตอน work ก็ ตอนถ่ายถ้าทุกคนเห็นเป็นยังไงก็ตอน work ก็ของจริงเลยครับเป็นอย่างนั้นเลยครับ
ก็คือพร้อมเสมอถ้าส่งมาส่งกลับกันแน่นอน
แน่นอนครับ
คิดไหมว่ากี่ take ผ่านถ้าต้องเป็น NC
อืมผมว่า น่าจะขึ้นอยู่กับตอนนั้นด้วยครับ <laughs> ว่า emotion ของเราเป็นยังไงหรือว่าความกดดันหลายๆอย่างหน้างานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
อ่ะอ่ะแล้วฉากบู๊ล่ะกังวลใจไหมเพราะพี่เตอร์เขาบอกเขาอยากได้เสมือนจริงหรือสมจริง
อ๋อของผมคิดว่าพีเตอร์เขาจะหาคนมาแบบคอยประกบอยู่แล้วครับว่าแบบเออฉากนี้ฉากนี้ควรทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแบบฉากตีลังกาควรทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราเคยมีผาดโผนอย่างนี้ไหมหรือว่าครั้งแรกเลยที่ต้องไม่ได้ผาดโผนอะไรขนาดนี้
ก็ ส่วนตัวผมอะผมเคยแบบขับเจ็ตสกีหรือขับวิบากอะไรเงี้ยมาก่อนผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่น่ายากที่จะแบบมาเล่นเรื่องเนี้ยครับแต่ว่ามันก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบมาเล่นฉากบู๊ครับ
แล้วเราต้องเล่นบูไหม
ของผมก็เป็นบูครั้งแรกเหมือนกันนะผมผมก็ใช้อาจจะใช้ร่างกายจากประสบการณ์ที่เคยเล่นกีฬามาอะไรอย่างเงี้ยครับผมมาช่วยครับ
ท้ายแล้วให้ฝากเหลือฝากตัวคู่เราว่าจะได้ชมเมื่อไหร่หรืออะไรยังไง
ก็เอ่ออาทิตย์นี้เราก็จะเปิดกล้องกันแล้วนะครับ ก็ฝากคู่พวกเราสองคนด้วยนะครับผม TimeTheSeries ก็รับรองว่าครบเผ็ดมันทุกรสแน่นอนนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
เข้มข้นแน่นอนครับอีกสองวันนี้เปิดกล้องครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า insert ก่อน insert
ไปอยู่ข้างใน
ได้จาก